สวัสดีทุกคนนะฮะ คลิปนี้เราอยู่กันที่เกาะภูกระแตนะฮะ ด้านหลังของผมสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆคลิปที่ผมชอบมา ก็แล้วก็เป็นสถานที่ที่โด่งดังอีกที่หนึ่งในการแค้มป์ปิ้งของจังหวัดอุบลราชธานี แต่ว่าตอนนี้นะฮะน้ำจะเห็นว่ามันท่วมทางที่จะข้ามไปยังเกาะแห่งนั้นนะฮะไม่สามารถที่จะไปได้ในทางรถนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้นะฮะก็จะมีเรือไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวนะไว้คอยไปรับไปส่งนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปไหว้พระนะครับ วันนี้นะฮะเรามีนัดกันกับอาร์ม ECOCAMPING แล้วก็มีแขกรับเชิญ ผมล่วงหน้ามาก่อนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทั้งสองท่านทั้งสองคนนั้นจะมาตามนัดหรือเปล่า ตรงนี้ยังไม่รู้นะ แต่ที่แน่วันนี้เราอยู่ที่นี่ ผมอยู่ที่นี่ คืนนี้เราปักหลักกันอยู่ที่นี่แน่นอนครับ เกาะภูกระแตนะฮะคลิปนี้จะเป็นยังไงจะมันแค่ไหนคืนนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ มาติดตามชมในคลิปนี้ครับผม ฮัลโหล
อยู่ไสครับ
โอ้ยหอดแล้ว
เลยวังกังหมมานะครับ
โอ้ของแท้ที่สุดนี่
อ๋อของแขกด้วย
โอ้ย
บอกไปกับไป
ครับผม เจอกันครับ ครับผมนั่งชิวๆก่อนครับผม ตอนนี้อยู่ไสนี่
ตอนนี้ผมอยู่ไอ้ตอนนี้เดี๋ยวไหนไอ้ตอนนี้ผมอยู่ไอ้สี่แยกพระประดุกใช่ ใช่เฮ้ย ไปครับไป
เฮ้ยเฮ้ย ดันมาโหลดรถแห้งอยู่ดอก
อืม
เออเฟอร์รารี่ 1.9เขา
ไปมาซ้อมมาไหนนี่
เออสอง โอเคครับผม ตอนนี้ก็น้องอาร์มนะฮะกับแขกพิเศษของเรานะที่จะมาทำกับข้าวให้คลิปนี้นะฮะแล้วก็น้องอาร์มนะครับเมื่อกี้โทรมา confirm แล้วว่าออกมาแล้วนะฮะมาแน่นอนนะฮะไม่เทกันก่อนหน้านี้นะฮะที่ใครบางคนเทผมนัดผมเองแล้วก็เทผมนะฮะคนจริงเขาไม่พูดมากเอาฮะวันนี้ได้กินอาหารดีๆแน่นอนนะน้องอาร์มขอให้มานะมาแต่ตัวก็ได้นะครับกับเต็นท์กับที่นอนแค่นั้นพอของกินมาเอาที่นี่นะครับเดี๋ยวผมนะฮะจัดให้เลยนะครับนะสบายๆนะตอนนี้ก็นั่งเพื่อนๆทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเขียดร้องนะตอนนี้เสียงเขียดบรรยากาศเหมือนท้องทุ่งนานะครับ ด้านหน้าของผมนี่ก็เป็นริมเขื่อนสิรินธรนะใช้ไฟไวแลนด์2ดวงนะครับในการคุมคืนนี้น่าจะเอาอยู่นะฮะตอนนี้ก็ใช้เวลาให้มันเปล่าประโยชน์ไปโดยการนั่งชิวๆฟังเสียงกบเสียงเขียดนะครับรอ พ่อครัวเขามาทำอาหารให้เรากินนะครับคืนนี้มีอาหารเด็ดๆมีอาหารดีๆแน่นอน ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบทุ่มนึงแล้วนะแบบว่าอากาศ โคตรดีเลยนะแล้วก็เงียบสงบมากทั้งลานทั้งบริเวณนี้ไม่มีใครเลยดังนั้นความปลอดภัยของที่นี่ก็น่าจะโอเคถึงแม้ว่าผมจะอยู่ที่นี่ตอนนี้คนเดียวนะฮะเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะฮะน้องอาร์มนะฮะกับ เพื่อนน้องอีกคนหนึ่งนะครับก็จะมาสมทบก็จะนอนที่นี่อยู่3คนนะครับแต่ก็อาจจะมาถึงตอนไหนไม่รู้อาจจะดึกๆหน่อยนะฮะแต่เสียอย่างเดียวฮะแมลงค่อนข้างที่จะเยอะไปหน่อยนะผมก็เลยยังไม่ได้เปิดไฟตอนนี้นะแล้วก็ดาวตอนนี้ดาวเต็มฟ้าเลยบรรยากาศเย็นดีมากเลยนะครับโอ้คืนนี้น่าจะ ความเย็นน่าจะเย็นลงมาอีกแล้วก็น่าจะนอนหลับสบายนะครับสำหรับคืนนี้ สุดยอดนะสุดยอดมากเลยถูกใจมากสำหรับ การแคมปิ้งในลักษณะแบบนี้นะแต่ถ้าไม่มีแมลงนะจะสุดยอดมากกว่านี้นะ สวัสดีน้องอาร์มฮะยินดีต้อนรับน้องอาร์ม ECOCAMP นะฮะโอ้โห สุดยอด
นี่ ใช่ใช่ใช่
สุดยอดนี่มาจริงนะมาจริง
ก็
โอ้โหรถอะไรเปื้อนจริงเลย ยิ่งวันนี้ยิ่งไม่มีที่อาบน้ำอยู่นี่
มัน ทาง ใช่ทางค่อนข้างยากนิดนึงนะ
เป็นไงทางเป็นไง
ที่ผมมา โอ้ยมีแต่หลุมมีแต่บ่อพี่
โอ้โหมาเลิกงานมาเลยใช่ไหมนี่
เลิกงานมาเลยครับก็คือเลิกงาน
โอ้โหมาจริงมาจริงเว้ย
เสร็จปุ๊บก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็
โอ้อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย
ใช่คว้าอะไรได้ก็คว้าแล้วก็มาเลย
โอ้โห
ผมบอกเลย
นะ
EP นี้ของพี่แสบครับผมจะมาเกาะพี่แสบกิน
ยอเอาไว้สบายครับสบาย
<laughs> สบายใช่ไหมพี่
นะ
อาหารเตรียมมาเผื่อ
ใช่มุ้ยมาแล้วเดี๋ยวมีกุ๊กมา
เดี๋ยวฮะกุ๊กใครพี่
กุ๊กเดี๋ยวมีกุ๊กมา มีเซอร์ไพรส์
อืม มีเซอร์ไพรส์
ใช่
แต่ยังไม่รู้ใคร
นะยังไม่บอกตอนนี้แต่มีมาแน่นอน
อืม
เรามีกุ๊กส่วนตัวมาวันนี้ ถ้าเราไม่มีก็มาม่า
มาม่าเราอยู่นะ
ใช่ใช่การทำโทษ
ใช่คนคนนั้นหรือเปล่า
ใคร
ปอปลา
อุ้ยไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้เขา
โอ้ยไม่ใช่ใช่ไหม
ระดับประเทศ
อ๋อโอเค
ระดับภาค
อ๋อโอเคครับโอเค
เขาระดับภาคเดี๋ยว
อ๋อระดับภาคเนาะ
เราก็จะคัดเราออก
ของเราก็ระดับตำบล
ใช่ของเรามันแค่ระดับหมู่บ้านไง
<laughs>
อันนี้มาไกลไหมจากตรงนี้มา
ประมาณ70-80 โลได้พี่
โอ้โหมาจริงมาจริง
ใช่เลิกงานก็มาเลย
นะและทางมายากด้วยนะ
ใช่ ทางก็ไม่ใช่มาง่ายๆนะ
ครูแต่เสียดายนะวันนี้เราข้ามไปเกาะไม่ได้นะน้องอามนะ
อ๋อใช่ครับใช่เพราะว่าเท่าที่ผมเห็นนะคือแบบ น้ำหมดเลย
น้ำเต็มเลย
ใช่ใช่
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะได้เห็นความสวยงามของที่นี่
ใช่ครับใช่
อันนี้ลมเย็นดีมากตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
นะ
เหมือนผมมาพร้อมกับสายลมหรือเปล่า
วันนี้นะเดี๋ยวทุกคนจะได้ว่าทำไมช่องน้องอาร์มทำไมเงียบจังเลยช่วงนี้นะ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้เรามาทำไมเอ๊ะมีเหตุผลอะไรนะแล้วก็ขายเต็นท์ด้วยเดี๋ยวเรา
ได้ครับ ครับผม เฮ้ย
ทำไมขายเต็นท์
อุ้ยอย่าเพิ่งบอกเขาสิ <laughs> อย่าเพิ่งบอกเขาสิ
นะ เอาไม่เผื่อใครสนใจไง
อ๋อโอเคครับโอเค
จะได้ช่วยน้องช่วยนุ่ง
ได้ครับได้ครับ
ส่วนพี่อ่ะพี่ก็อยากจะช่วยซื้อสัก30,000พี่เอาวันนี้เลยนะกระเทินขึ้นเลย
<laughs> 30,000
โอเคเดี๋ยวให้น้องอาร์มจัด อะไร กินน้ำพักผ่อนอะไรสักนิดนึง
ครับผมเดี๋ยวเซตแคมป์ก่อนเนาะพี่เนาะเพราะเพิ่งได้มา
จัดเส้นแคมป์ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวค่อยมานั่งคุยกันยาวๆคืนนี้
ครับผม
เนาะโอเค
โอเคครับผม
ครับ นะฮะตอนนี้สมาชิกเราก็ มาอีกคันหนึ่งแล้วนะฮะ โอ้เปิดเพลงพร้อมเขาไม่อ้วนเหรอ นี่ฮะ ครัวเราวันนี้ทำอะไรกินพวกครัว
ได้ครับผม
โอ้ยมาเมื่อยบ่ท่าก็ยังดีอยู่
ขอเบิกงบประมาณจากพี่แสนนะครับ
ได้
ตีสองตีสามไม่รู้จะนอนครับ
ไม่นอน
ตีสองตีสามทำอุปกรณ์ครับผมช่างดีดมาเปลี่ยนโช้ค
นี่คือวัตถุดิบนะครับนี่ก็คือ
ผักพริก
บักพริกแห้งนะ ใจเผ็ดๆเนี้ยเน้นหนักเนี้ย พอหนักๆอามมากินเผ็ด ตอนนี้ก็ มาไหนๆก็มาแล้วมาช่วยกันทำ
ข้ามมากับบางอย่าง
กับข้าวนะผมสูตรเขาบอกใส่ก่อนบ่ ตำซ้ำน้ำซะสองละซองละ50 บาทนะใส่แม่งเลย ผงสูตรอะไรมานี่
ไม่เกลือ
เว้ยคิดว่าผงสูตรเทพเบอร์โลกครับผงสูตรนะ
โอ้ยโอ้โหพอดี
ที่ตอนนั้น <laughs> น้ำจนเขียว
อีพี่ก้อนนี้เขียวทั้งลูก
น้ำจนเขียว
นี่
นี่ขิงกับปลูกเองนะครับข้ากับปลูกเองนะครับ
นะครับใบมะกรูดกระเด็ดน้ำมือนะครับมา
เด็ดน้ำมันนี่ละมาบางขนาดนะฮะเอาข้าวเหนียวคุณยายนึ่งมาให้พี่เสียบจัดเต็มเลยโอ้ยสุดยอดเลยยายขอบคุณหลายครับ ยายว่าจะได้ก่อนกินเขาบ่เบิดยามายายเห็นหนานบ่ โอ้ ฟอร์ดอีหลี นี่ของแท้เขา
แมน
อันนี้คือโบแมนไซส์แคมป์นี่ โบแมนไซส์แคมป์
เดี๋ยวมาตัด
ใช้ไปทงครับผม
นี่ฮะนี่คือบรรยากาศตอนนี้นะตอนนี้ก็ประมาณสัก2 ทุ่มกว่านะครับ มีแค่เรา3 คน
สามคนสามคน
สาม <laughs> สามคน มีแค่เราสามคนนะ
เราสามคง
มีแค่เราสามคน นี่เราลืมผักบุ้งไฟแดงนะนี่ไฟแรงๆอย่างนี้นะสาดดอกเดียวเลย บุ้ม
ไปเสียวบอกไหม
เวลาเอาละเอาแถวนี้มีมือดอก
จะเห็นดอกยางขั้นไหนวะขั้นไหนแฉบบ่
บ่ หายมาแบบบ่มีดอก
ไอ้ต้มไก่เขาภาษาดิ
โทษเอิญมันนี่ที่เราไป
ฮะ โอ้ย เขาเสียมาปานนี้
เออให้4,000ผุน
ไม่ถึง
ให้4,000ผุนไป
โทษนะครับพี่ไปกินขี้เลยค่ะให้หนูไปอย่างนี้
ไม่ต้องมากินหนูหรอก
เดี๋ยวมาดูอาหารของเราเอาขอไฟหน่อยขอไฟหน่อยครับ ไงกุ้มทีบเลย แล้วก็ใส่มะนาวลงไปนิดนึง น้ำลายเฮ้ยเลยได้กินบางน้ำน้ำลายเฮ้ยเลย
เกลือสักหน่อยได้นะ
เออแวนอยู่ เราขาวจังหน่อยนึง
แมน
โอ้ยสุดยอดเลย
ชิบหายแล้วกู
จักปิก
กิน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 
เอา เชฟเฮา
เชฟคนละเชฟเหรอพี่
เชฟคนละเชฟ นั่งกินกับเพื่อนอยู่เฮา
ไม่
เฮามันระดับ
มันเปื่อยไปแล้วนี่
ฮะ
ตั้งแต่บรรยากาศ
แม่นอยู่หรอกมันเปื่อยบ่ล่ะต้มข้าวเดียวนึง
เปื่อยอยู่ดอก
ต้ม3 นาทีเว้ยต้มไก่จังไรเอา
แถวคมอยู่ดอกว่าแต่ละคน
อุ้ย มือเฮาเชนอย่างบัดนี้ต้มน้ำมะนาวกิน
ต้มไก่นะ
ต้มน้ำมะนาวกินบ่
ต้มไก่
บ่มีหยังดอกนัวอยู่ ผงชูรสซองละ50 บาทพุ่นเว้ยใส่เบิดไหม
ยกได้อยู่ล่ะ
ยกให้ดีเด้
สะดุดยัง
ยกให้ดีเด้ความหวังไงนี่
แนวหนังเลยเด้
ไปเดี๋ยวขี่รถออกไปซื้อเด้ บอกไว้ว่ามันแหกันร้อน
เอาต้องครบเอาต้องครบหน่วยไฟครับหน่วยไฟ
นี่โยนถิ่มรถ
ส่วนมาต้มยำไหมเจ๊ข้าวหนูซื้อกัน
การมันขาดอุปกรณ์หลายอย่าง
มันขาดปลาแดกจะลง ว่าขนมปลาแดกลงนิดนึงนะแม่งเลยดิ
ไอ้มีอยู่บ่
นี่หยัง
ก่อน
เดี๋ยวสิหาให้ใจเย็น
โอเคครับ
ใจเย็นใจเย็น ตอนนี้ไปก่อน
ขอบคุณครับโอ้แนวนี้เลยเหรอ
นี่ใส่อะไรทีมเลย แมน
ใส่ละที
นี่ใส่มกใส่มก อิหยังเนี่ยมันใหญ่โพดนี่
ไม่ใช่มกหรอก
พออยู่ปะ
ได้
คำภาษาใจ ซ่อน
ถ้ากินต้มไก่ตอน 6 โมงแลง
เฮ้ย เขาไหม้สุดยอดเลย
รสต้มยำหมูสับ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ สุดยอด
ย่างเสือตำบักหุ่งกินผู้เดียวเพิ่น
แม่น งานไม่กระมัวกัน มา มา ตัว
น้ำมันน้ำมูลเลยบอก เฮ้ย
เอาบอกมา บอกมาเบิ่ง เปื่อยอยู่บ่ไก่นี่
เตะมันก็
คือบ่แม่นไม่ไปกินไก่ สดกินแต่น้ำ
เราเกรงใจ
ซ่าบ่ได้ใส่ยัง กินแต่น้ำอยู่
สวงเลย
ของแซ่บ สุดยอด เลิกงานนี่ก็จะกินแล้วเนาะ 3 บ่าย 3 เริ่มกินแล้วเด้ เริ่มกินหนักแล้ว ว่าอย่างไรว่ากลัว 4 โมง เมื่อไก่จะได้เวลาได้เด้ <laughs> 4 โมงครึ่งนี่เริ่มฮ้อนเริ่มฮ้อนละ คันมิดนี่ก็สิบ่คือเว้ย เที่ยวก่อนนี่มิดเนี่ย <laughs> ตี 1 ครึ่งแล้วนะฮะ อากาศตอนนี้เย็นมากแล้วก็หนาวนะ นี่ผมต้องไปหาเสื้อแขนยาวมาใส่นะฮะ ทุกคนก็นั่งกดโทรศัพท์นะ ไม่รู้มาทำไมกันนะ ความจริงนั่งกดโทรศัพท์อยู่ที่บ้านก็ได้นะครับ ไม่ต้องมานั่งโต๊ะล้อมวงอะไรแล้วก็นั่งกดโทรศัพท์ ไม่เข้าใจนะ คนยุคนี้นะฮะ การพูดคุยไม่ค่อยจะมีนะครับ จะพูดอะไรก็ต้องพิมพ์ <laughs> พิมพ์เข้ามาใน inbox แล้วก็คุยกัน <laughs> แปลกนะทุกคน
ข้างหน้า
แปลกจริงๆ <laughs> แค่นั่งอยู่ห่างกันแค่ขอบโต๊ะแค่นั้นนะ จะคุยก็ต้องพิมพ์นะ พิมพ์ inbox ทาง message มาคุยกันนะ มันเป็นอะไรที่การคุยแบบเขาเรียกว่าคุยแบบ 4G นะครับ กลัวแบบว่าเหมารายเดือนมาแล้วมันใช้ไม่คุ้มนะฮะ ก็ต้องอันนั้นหน่อย ตอนนี้ถ้าว่าโอ้โหหนาวมาก ตอนนี้ลมเย็นนะครับ ตอนนี้ก็กี่องศาแล้วไม่รู้
20 ครับ
อ๋อ 20 องศาครับ ตอนนี้รายงานจากกรมอุตุนิยมนะครับ 20 องศา แต่ว่าลมนี่แบบมาตลอดตั้งแต่ช่วง 6 โมงเย็นนะครับ ก็มีลม แต่ลมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็ความเร็วของลมก็อยู่ประมาณ 18 PSI <laughs> เริ่มขยับขยายหาที่หลับหาที่นอนกันแล้ว เพราะว่าทนความหนาวไม่ไหว ก็มีชาวบ้านนะครับ มาหาปลาอยู่ผ่านไปเมื่อกี้ ตลอดคืนนะครับ ที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ ใครที่อยากที่จะมาภูกระแตนะ ถึงแม้ว่าเราจะข้ามฝั่งไปที่เกาะกลางน้ำภูกระแตไม่ได้นะ แต่ว่าที่นี่ตรงนี้ก็สามารถที่จะมากางเต็นท์ได้แบบสบายๆ ชิวๆ ตอนนี้ก็น่าจะขึ้นนอนกันละ ก็มุดเต็นท์ไปแล้วหนึ่งคน สองคนก็เริ่มไปแล้วนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนเต็นท์กัน คืนนี้ดาวสวยมากเลย เสียดายนะ มันถ่ายทอดดาวให้ทุกคนดูไม่ได้นะในคลิปนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่บนเต็นท์ของผมเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็สังเกตจากประตูหน้าต่างของเต็นท์นะครับ ก็ ปิดมิดชิดเลยนะเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่าหนาวเย็นถึงแม้ว่า อากาศมันก็แค่ 22 องศาแค่นั้นนะครับ คนอาจจะคิดว่าไม่เท่าไหร่นะความเย็นอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าที่นี่นะครับมันมีลมพัดตลอดเวลานะ จาก 22 องศามันก็จะเพิ่มขึ้นอันนี้จะเห็นว่า ขนาดผมปิด หน้าต่างทั้งหมดเลยนะฮะทั้ง4บานนะครับผมก็ยังใส่เสื้อแขนยาวอยู่เลย ดูนะฮะนี่ <laughs> ขึ้นมาข้างบนก็อบอุ่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคืนนี้น่าจะ นอนได้สบายๆนะครับตอนนี้ก็น่าจะเกือบตี 2แล้วนะครับสมาชิก ทั้งน้องอาร์มแล้วก็น้องนัททั้งสองคนก็ เข้าที่หลับที่นอนแล้วก็หลับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับนะผมก็จะนอนแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะตื่นเช้าๆหน่อยนะครับเพื่อที่จะมาเก็บแสงแล้วก็เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันก็เป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเจอกันว่าที่นี่นะครับภูกระแตแห่งนี้การที่เรากลับมาครั้งนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปอยู่ที่เกาะภูกระแตจริงๆมันจะมีความสวยงามสู้ภูกระแตได้หรือเปล่านะพรุ่งนี้เรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วก็ดูคลิปนี้มีความสุขแล้วก็สนุกสนานนะครับ สวัสดีเช้าวันใหม่นะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ7 โมงแล้วนะ สีเหลืองทองด้านหน้าของผมนะครับ กำลังขึ้นมาตัดกับลำน้ำค่อนข้างที่จะสวยงามพอสมควร วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตื่นสายนิดหน่อยนะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เพราะเมื่อคืนนี้ดึกไปหน่อยนะ <laughs> เสียงแหบเสียงแห้ง <laughs> ตี 1กว่าๆกับตี 2นะฮะ หนาวมากหนาวทั้งคืนนะฮะ อากาศเย็นนะ นอนสบายเลย ก็มีช่วงตื่นขึ้นมาดึกๆครั้งเดียวนะ ตื่นขึ้นมา เยี่ยว <laughs> เดียว แต่ว่าแมลงที่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะมาก เมื่อเช้านี้เปิดซิปมาตกใจ <laughs> แมลงรอต้อนรับหน้าเต็นท์ <laughs> นะฮะนี่คือบรรยากาศตอนเช้านะฮะ ตอนนี้ก็เสียงนกนะ ตอนกลางคืนนี่มีเสียงเขียดเสียงแมลง ตอนเช้านี่ก็มีเสียงนกกำลังออกหากิน อีกอย่างหนึ่งเมื่อเช้านี่ตกใจมาก ตื่นขึ้นมาเปิดซิปขึ้นมานี่คนหน้าเต็นท์เต็มเลย <laughs> คนมาหาปลานะเป็น10เลยเมื่อเช้า <laughs> อ้าวอาหารเช้าเราจะมีอะไรกิน เดี๋ยวก็ไปดูที่พ่อครัวกันอีกทีหนึ่งนะฮะ <laughs> ตอนนี้น้องอาร์มยังไม่ตื่นเลยนะผมก็ล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อย จุดเดินบ่นี่ จุดดับแล้ว เกือบไม่เอามือไปอ่าง หมามันบ่มาเลียน้ำซุปเขาบ่ นั่น
ปรุงไหม
ขอบถ้วยไหม อันตรายอยู่เด้หมาพวง เลียบ่บอกนี่
หมาเดียวว่าแต่คัน หมาขับกุญแจมันหนาขึ้น
ถามหมาถ้าขาบกุญแจก็มีแต่ เจ้าของโรงแรมเท่านั้น นั่นตื่นมาก็วนเด้ ผักคือบ่ใส่แน่หรอนั่น
มีผักอะไรล่ะ
ผักเบิดบ่ โอ้ยยอดหญ้ายอดหยังเฮามื้อนี้นะ
เด็ดเอา
หนาวดีเนาะคืนเนาะ หนาวคือนอนได้วะ
อุ่นแน่บ่ขึ้น
บ่
อุ่นแน่ ขึ้น
ผ้าห่มตุ้มเข้าไปดิ
คู่ละ 5,500
ซื้อ
แจ๋ว
บ่มีหยังหยุดยั้งเฮาได้ <laughs> กิเลสต้องระงับด้วยการซื้อ เขาเห็นมาขายแล้ว ซื้อ เฮ็ดเองเบิดหลายกว่าหั่น ได้ ได้
บ่ได้
ได้ ได้ ได้
จังได๋
บ่มีหยังมาหยุดยั้งเฮาได้ดอกนะ ใส่หยังล่ะ
โอ้เรื่อง
บ่ฮู้คือกัน
ใส่เลี้ยว
ใส่เลี้ยว เว้ย สีส้มไปเลย เมื่อเช้านี่ตื่นมาจนตื่น เบ้าเว้ย ว่ามันปาร์ตี้แม่ง <laughs> คันไปบ่เห็นนี่เสียค่าน้ำมันให้กูเด้
โอ้
เอ้า หาว่าการันตีเนาะ เนาะ แม่นบ่ เออ เอาเลย สี่จุดมาเลย อ้ายไปปักหม่องปั๊บโลด
อ้ายต้องพงพังชงช้างเล็กหน่อย
โอ้ย ก็ตามสไตล์นี่ล่ะ เออ เยี่ยวแหลกแหกกระโปะ <laughs> กูพอใจออกแล้ว กูเยี่ยวออกนั่น กล้องนี่ต้องเตรียมไว้เลยจักห้าตัว ทุกมุม ปั๊บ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 เลย <laughs> ตามตอนนี้ทำอะไร
แฮมเบอร์เกอร์ครับ
ไหนแฮมเบอร์เกอร์
อุ่นไหม ไม่ใช่นึ่ง ใช่ครับ พอดีพี่แสบเพิ่นซื้อแฮมเบอร์เกอร์มา
เราต้องกิน เดี๋ยวมันจะอะไร
เดี๋ยวมันจะเหลือ
มันจะเหลือเนาะ เมียจะด่า
ใช่
แม่จะว่า วิธีการของเรา เห็นอะไรนี่ แวบๆ แวบๆ นี่
วิธีการคือเราไม่มีซึงครับ ถามว่าเราจะนึ่งยังไง พี่แสบก็เลยเสนอไอเดียมาใช้ถ้วยกระดาษครับ เจาะรู แล้วก็ใส่น้ำนะครับ
แล้วก็ทิ้งเลย
ทิ้ง ใช่ เป็นซึงชั่วคราว
หรือว่าจะเก็บไว้ก็ได้นะ
ใช่ครับ ใช่ แต่ถ้ามันไว้แนะนำว่าให้ตากแดดไว้ก่อนนะ
แล้วมันจะเสียทรงไหม โดนความร้อนมันจะเสียทรงไหม
โอ้ มันน่าจะหน่วยนะหน่อยหนึ่ง
หน่อยนึงนะ
ใช่ครับ
ลองดูเนาะ
ลองดู ลองดู
ถ้ามันได้เราก็สบาย
ได้ก็ดีไป
เราก็ใช้วิธีนี้ตลอดไป
ใช่
นึ่งขนมนึ่งข้าวเหนียวสบายเลย
ไม่รู้มันจะพอถึงนึ่งข้าวเหนียวได้หรือเปล่านะครับ ต้องลองดู
เออเนาะ ข้าวเหนียวมันต้องใช้
ใช้เวลานาน
เวลานานเนาะ เฮ้ย แก๊สเราทำถูกไหมนี่
ถูกครับ
ไม่ใช่ วางอย่างนี้ไม่ใช่นี่
ถูกนี่เด็
ไม่ใช่มันต้องทางนี้ลง
มันสิไหม้หนวด
<laughs> มันคือฟูฟู ฟู ฟู
เพราะมันเสียแรงดันตรงนี้ไป
เร่งสู่อย่างเดียวเฮา
มันจะยากอยู่
เฮ้ย นี่ละ
แหมว่ามันไฟไม่เปิด
นี่ละ เดือดแล้วครับ เดือดแล้ว โอ้โห น้ำเดือดเร็วมาก นี่นะฮะ ซึ่งเราลงไปแล้วครับ
ลองดูเนาะ
ลองดูฮะ นี่ ถ้ามันใช้ได้ผลนะ เราจะเอาวิธีนี้ไปใช้ตลอดไป ฮ่าฮ่า นี่แมปตัวเอง ขายใช่ราคามั้ง
หลาย
เบิ่งที่หลังนี่รักษาปันใด เมื่อมันใส่ตัวที่ได้เบิ่งเอานี่ <laughs> ใส่แล้วก็เซ็ดปัด ย่ามขายเห็นนะ
การใช้งานมาแล้ว
ก็ของผ่านการใช้งานนั่นล่ะเจ้าก็หูอยู่ว่าของมือสองเจ้าสิบอกยัง <laughs> ของผ่านการใช้งาน อ้าวเฮียครับ โอ้ออกเดินทาง โอ้เป็นอยู่ท่านี่
เป็นอยู่
ว่ามันลืม เขาบอกมีแบบรีโมทกดว่าเอานี่
เอาอีกแล้ว ไม่ได้ซับซ้อนรีโมทกันเลย
ใส่ตัวเดียวกัน
ใส่ตัวเดียว
เตรียมตัวให้พร้อม กดทีเดียวบ่น่าจะยากนะ เอ้ยกับบ่ดันกันเนาะ นี่ เอา มันสิคุลุกคุลุกคุลุกยางมัด
มัดเอามัดสิ
<laughs> มัดกล้วยหันละ <laughs> มัดกล้วยกี่ต้มมาละคลิปนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก4 โมงเช้านะฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราเก็บของเก็บขยะอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแก๊งฟอร์ดเราเหลือ2 คัน
เหลือ2 คัน
น้องนัทกลับไปแล้ว
มืดกันแล้วครับ
เขามีธุรกิจเสริมธุรกิจมืด
ใช่ครับใช่ไปเผาถ่านเผาถ่าน
เนาะ ธุรกิจสีดำเลยแหละ
ใช่ครับใช่
นะไม่สีดำไม่สีเทาอ่ะสีดำเลย
ดำปี
ดำปีเลยนะตอนนี้ก็ร้อนเนาะอากาศกำลังดีอากาศกำลังดี
ร้อนมากครับ ลมดีนะแต่ว่าร้อนมาก ร้อนนี่คือแดดนะแดดแรงมาก
โอเคก็อย่างที่เกริ่นเอาไว้นะตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าน้องอาร์มนี่ทำไมไปไหนอะไรมาเดี๋ยวเอาวันนี้แฟนคลับของน้องอาร์มนะที่ถามกันมานะเอาให้น้องอาร์มตอบไปเลย
ครับก็
เป็นไง
หลักๆคือคอมพัง
คอมพัง
ครับแต่ว่าข้อมูลเนี่ยก็อยู่ในคอมด้วยพวกจังหวัดเลยอย่างเงี้ยครับประมาณ 3-4 คลิปที่ว่ากำลังจะลงก็หายไปหมดเลย
หายมันก็คือ
ใช่ครับ
รอกู้ไฟล์นะ
เดี๋ยวรอกู้ไฟล์ก่อนว่าจะได้ไหม
ไม่ได้รอปิดช่องนะไม่รอปิดช่อง
ไม่ได้ปิดช่องก็ไม่ปิดช่องตอนนี้คอมพังครับมันเลยตัดต่ออะไรไม่ได้แล้วก็ฟุตก็ไม่มี
ไม่ปิดช่องคอมพังอ๋อก็ ก็ใจเย็นหน่อยนะครับ
ใช่ครับใช่
สำหรับแฟนคลับของ EcoCamp
มาครับมาตลอดแน่นอนแต่ว่าช่วงนี้คือมันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับผมใช่ใช่
รออยู่นะ
ครับผมครับ
ก็ใครที่จะบริจาคคอมนะก็บริจาคมาได้นะครับ นะ
สนับสนุนดีกว่าอย่าพูดว่าบริจาคสนับสนุนดีกว่าพี่
ส นับสนุน นะก็ CPU ก็ประมาณสักแสนนะถ้าต่ำกว่าแสนเขาไม่ใช้นะครับมันกระดากตา
อุ้ย มันกระดากตา
<laughs> Eco ก็ดำเนินการต่อไปแต่ช่วงนี้ต้องรอก่อน
ครับผม ช่วงนี้ต้องรอก่อนนิดนึงเนาะ
รอก่อนนิดนึงนะครับเดี๋ยว EP หน้าจะไปไหนกันเรา
ครับผม EP หน้าผมตั้งใจว่าจะไป ตะการผมชวนพี่
อ๋ออาร์มชวนพี่
<laughs> ใช่ครับ
อาร์มชวนพี่
ใช่ใช่ใช่
ไปแน่นอน
ไปแน่นอน
ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าอาจจะมาถึงค่ำๆเหมือนเดิม
เราไม่โลเลใช่ไหมเราไม่โลเลเราไม่เทกันใช่ไหม
ไม่โลเล ไม่เทไม่เท
นิสัยอย่างนั้นเราไม่ใช้
ผมไม่ใช่คนเทขนาดนั้น
นิสัยเหี้ยๆกันใช่ไหม
ไม่ครับไม่มีไม่มี
เห็นบอกว่าจะขายเต็นท์นี่
ขายเล่นไปงั้นเหรอครับ
ขายเล่นๆอะไรวะมีขาย
ใช่ครับใช่ถ้าจะซื้อก็เข้ามาซื้อนะครับผมภายในชั่วโมง2 ชั่วโมงนี้ผมขายเหลืออยู่45,000ครับจาก51,000
อ้าวโอเคหลังจากที่ลงคลิปกันไปหลังจากที่ลงคลิปนี้นะใครดูถึงท้ายคลิป
ใช่
45,000 รุ่น
อายครับ
Hawkeye นะครับ
ฮอกอายเจน2
Gen 2นะใหม่ๆเอี่ยมเลยยังไม่เคยซ่อม
เยี่ยมเยี่ยมไม่เคยซ่อมครับไม่มีปัญหาด้วยสบาย
แถมผ้าข้างให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่มูลค่า 3,000บาท
ขายทั้งชุด
ทางชุดเขา31,000ครับผมขาย45,000
ตัว rack นะ rack ราคาไม่เกี่ยวนะ
แหลกราคาไม่เกี่ยวครับเพราะว่าอันนี้ผมเอานั่ง
โอเค
rack เลยครับไม่ได้มีคานไม่ได้มีอะไร
นะครับเฉพาะตัวเต็นท์กับผ้าข้าง
ใช่ครับ
ภายในวันนี้นะฮะใครดูแล้วโทรมาหาน้องอาร์มเบอร์
065-242-6448ครับผม
โอเคนะครับครั้งเดียวนะครับรีบโทรนะครับส่งฟรีหรือเปล่าหรือว่าไม่ส่ง
ถ้าในเขตอีสานผมวิ่งไปส่งให้ฟรีครับ
จากอุบลถึงโคราชส่งฟรี
ส่งฟรีครับผมวิ่งไปส่งให้ถึงบ้านเลย
ส่งให้ถึงบ้านแต่ว่าติดตั้งเอง
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าคุณต้องติดตั้งเอง
ส่งเสร็จรับเงินแล้วกลับเลย
ใช่ครับ
โอเคนะ EP หน้าเจอกันฮะวันนี้ร้อนมากเลยนะนี่ไหม้หมดแล้วนะครับผมขอบคุณมากที่รับชมนะครับกับน้องอาร์ม EcoCamp
ใช่ครับ สำหรับ EP นี้ บ๊ายบาย
ครับผม ไม่ลืมเปิดว่ะ
เดี๋ยว